และนี่ก็คือเครื่องปั้นโรลทรงสี่เหลี่ยมจาก Samurai Kitchenware จะทำยังไงไปชมกันได้เลย ตัวนี้จะเป็นบล็อกอัดข้าวนะครับผมนี่ จากนั้นก็นำสาหร่ายที่เตรียมมาใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ทำบล็อกอัดข้าวนะครับ วางลงไปได้เลย จากนั้นก็นำข้าวญี่ปุ่นที่เตรียมมานะครับ ใส่ลงไปตามบล็อกได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความเร็วในการปั้นและความสม่ำเสมอของขนาดโรลในทุกชิ้นให้มีมาตรฐานเดียวกัน ช่วยประหยัดแรงและเวลาไปได้เยอะมากๆเลย จากนั้นก็นำไส้ที่เตรียมมานะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ นี่ไข่หวานใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็นำบล็อกอัดข้าวออกได้เลยครับ จากนั้นก็ปั้นโรลได้เลย นี่กดลงไปครับให้แน่นๆ นี่ปล่อยออกมาครับ แล้วก็พลิกตามผมได้เลย จากนั้นก็กดอัดอีกรอบนึง นี่ นี่ก็จะออกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปหั่นชมข้างในกัน จะได้โรลสวยๆแบบนี้เลยครับผม ซึ่งถ้าหากใครสนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย